Hello all student. Are you happy? Teacher Jack นะคะ I am happy. เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองด้วยนะคะ เมื่อออกจากบ้านเด็กๆก็ต้องทำไมคะ Wear your mask แล้วก็ wash your hand นะคะ ล้างมือเป็นประจำทุกวันเลยนะคะเด็กๆช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ สิ่งไหนที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ ก็ช่วยคุณแม่คุณพ่อด้วยนะคะ ช่วยผู้ปกครองด้วยนะคะลูก Teacher Jack นะคะมี vocabulary ให้เด็กๆ two word นะคะมีอยู่สองคำนะคะคำแรกนะคะ อะไรเอ่ย eat eat E A T eat แปลว่าอะไรคะ กินหรือรับประทานนั่นเองนะคะ Number two นะคะ rice rice R I C E rice แปลว่าอะไรคะ ข้าวนั่นเองนะคะเด็กๆเรียนรู้และท่องจำคำศัพท์ไปพร้อมๆกับ Teacher Jack ได้เลยนะคะ Today we will learn about good boy and good girl นะคะสำหรับวันนี้ Teacher Jack มีเรื่องให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาทในการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะเมื่อเด็กๆรับประทานอาหารนะคะ สิ่งแรกเลยในยุคช่วงโควิดแบบนี้ เด็กๆต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นของตัวเองนะคะ อย่างเช่น spoon fork cup แก้วน้ำนะคะ ที่เป็นของตัวเองนะคะ ไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่นนะคะขณะที่เด็กๆรับประทานอาหารเด็กๆเคี้ยวอาหารเสียงดังได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ หรือพูดคุยขณะทานอาหารมีอาหารอยู่ในปากของเรานะคะ ถ้าเด็กๆพูดเสียงดังหรือมีอาหารอยู่ในปากก็อาจจะทำให้อาหารติดคอหรือติดที่หลอดลมนะคะทำให้หายใจไม่ออกนะคะ แล้วก็ทำไมคะ อาหารอาจจะกระเด็นออกไปนะคะ ไปโดนหน้าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรานะคะแล้วก็อะไรอีกคะลูก ขณะที่รับประทานอาหารเด็กๆนำช้อน spoon fork มาเล่นกันได้ไหมคะนำมาเหย่กันได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นอันตรายนะคะ เมื่อรับประทานอาหารเด็กๆนำเศษอาหารทิ้งลงใต้โต๊ะได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ จะทำให้พื้นสกปรกนั่นเองนะคะ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วเด็กๆรวบช้อน รวบส้อมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำถ้วยชามไปล้างนะคะ หรือนำไปเก็บนะคะ เท่านี้เด็กๆก็สามารถทำเองด้วยตัวเองได้แล้วนะคะ เวลารับประทานอาหารเด็กๆต้องทานด้วยตัวเองได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนิทานนะคะ นิทานในมารยาทในการรับประทานอาหารกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
คุณแม่บอกน้องไข่เจียวว่า เมื่อเข้าร้านอาหารจะต้องไม่โวยวาย ไม่ส่งเสียงดัง หรือวิ่งเล่นไปมา เพราะเป็นการรบกวนคนอื่น ลองคิดดูว่าถ้าเรากำลังกินอาหารอยู่ แล้วมีคนมาส่งเสียงดังน่ารำคาญอยู่ใกล้ๆ เราก็คงไม่ชอบใจเหมือนกัน น้องไข่เจียวเห็นเด็กบางคนเมื่อนั่งที่โต๊ะอาหาร ก็หยิบช้อนมาเคาะจาน เคาะแก้ว ส่งเสียงดังหนวกหู ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีเลย เพราะนอกจากจะทำให้คนอื่นหนวกหูแล้ว ถ้าเกิดภาชนะพวกนั้นแตกขึ้นมา พนักงานก็ต้องมาทำความสะอาด เป็นการเพิ่มงานให้พวกเขา และอาจทำให้พ่อแม่ต้องเสียเงินเพิ่มสำหรับชดใช้ค่าเสียหายของจานชามเหล่านั้นด้วย น้องไข่เจียวเคยเห็นเด็กบางคนเอาของเล่นออกมาเล่นตอนที่กินข้าวในร้านอาหาร หรือบางคนก็วิ่งเล่นไปทั่วร้าน จนชนพนักงาน ชนลูกค้า เจ็บตัวร้องไห้กระจองงอแง ทำให้ทุกคนในร้านไม่พอใจ และไม่มีความสุขในการทานอาหารมื้อนั้น น้องไข่เจียวรู้ว่าหลายคนไม่ชอบไปทานอาหารในร้านอาหาร เพราะรู้สึกว่ายุ่งยาก ทำอะไรก็ถูกบ่น ถูกตำหนิ แต่อันที่จริงแล้วการไปทานอาหารข้างนอกก็เหมือนกับการทานอาหารที่บ้าน เราควรจะมีมารยาทในการทานอาหารทั้งที่บ้านและนอกบ้าน ด้วยการทานอาหารอย่างเรียบร้อย ไม่กินมูมาม หรือทำอย่างอื่นขณะที่ทานอาหาร น้องไข่เจียวชอบไปทานอาหารข้างนอก และชอบไปที่ร้านอาหารมาก เพราะนอกจากจะได้เห็นทุกคนมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเวลาทานอาหารอร่อยๆแล้ว น้องไข่เจียวยังได้ทานเมนูใหม่ๆที่ไม่เคยกินอีกด้วย
เด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ Teacher Jack มีแบบฝึกหัดให้ด้วยนะคะเด็กๆ แต่สำหรับวันนี้เราจะไปทำ My Body ร่างกายของเด็กๆนะคะ เราจะไปนำภาพนะคะอวัยวะต่างๆนะคะ ติดลงในช่องสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดด้วยกันนะคะ โดยการนำรูปภาพด้านล่างนะคะ มาใส่ลงในสี่เหลี่ยมนะคะ รูปแรกนะคะ face หน้า ear หู mouth ปาก eye ตา nose จมูก teeth ฟัน arm แขน leg ขา hand มือนะคะ แล้วก็ฟุตเท้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆ อันดับแรกที่เราจะต้องเตรียมนะคะกรรไกร scissor กรรไกรนะคะ ต่อไป glue กาวนะคะ ที่เราจะต้องเตรียมไว้นะคะ เด็กๆเด็กๆเดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันได้เลยค่ะ เด็กๆตัดส่วนที่จะต้องติดนะคะ ด้านล่างนะคะ ออกจากตัวกระดาษก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะลูก เพราะกรรไกรเป็นของที่มีคมนะคะ สามารถจะบาดมือเราได้นะคะ เด็กๆต้องให้ผู้ปกครองช่วยแล้วก็คอยชี้แนะเรานะคะ เด็กๆค่อยๆตัดนะคะ ตามรอยขอบสีฟ้านะคะเด็กๆเริ่มตัดได้เลยค่ะ ให้ผู้ปกครองช่วยทำนะคะ ลูกอย่าใช้กรรไกรเองนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้กรรไกรตัดนิ้วเราได้นะคะ ลูก เด็กๆต้องค่อยๆทำนะคะ ตัดออกมาเป็นชิ้นส่วนเลยนะคะ ตามกรอบสี่เหลี่ยมเลยค่ะ ตามรอยสีฟ้าค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะเราได้แล้วนะคะ เราก็เรียงไว้ก่อนเลย เรานำนะคะ รูปแรกเลยอะไรคะลูก ใบหน้านะคะ face ใบหน้านะคะ ทากาวนะคะ ทาเล็กน้อยนะคะ ลูกไม่ต้องทาเยอะนะคะแล้วก็ติดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมได้เลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ear หู เลือกรูปหูมาเลยค่ะ แล้วก็ทากาวนะคะ อย่าทาเยอะนะลูก ถ้าทาเยอะมันจะเปียกนะคะ และทำให้กระดาษขาดได้นะคะ ต่อไปนะคะ เมาส์ ปากนะคะเราก็หยิบรูปปากมานะคะ แล้วก็ทากาวนะคะลูก ทากาวเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ติดลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย arm แขนนะคะเอารูปแขนนะคะ ลูกทากาว แล้วก็ติดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อไปนะคะ the next นะคะ leg ขาเอารูปขามาค่ะลูก แล้วก็ทากาวนะคะ ทานิดเดียวนะคะ ลูก เด็กๆต้องระวังนะคะ อย่าทาเยอะนะ แล้วก็ติดลงไป ถ้าเราทาเยอะนะคะ มันจะเปียกแล้วจะทำให้กระดาษขาดได้ ต่อไป อะไรคะ eye ตา ทากาวแล้วติดได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ nose จมูก เอาจมูกรูปภาพจมูกนะคะทากาวแล้วก็ติดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะ The next นะคะ teeth ฟัน รูปปากที่มีฟันสีขาวๆนะคะ เด็กๆทากาวได้เลยนะคะ แล้วก็เอาไปติดเลยค่ะ ต่อไปค่ะ the next hand มือ มืออยู่ไหนคะ เอาภาพมือนะคะ ที่เราตัดไว้นะคะ ทากาวแล้วก็ติดลงไป ต่อไปนะคะ ฟุตเท้า ฟุตเท้านะคะ ทากาวที่ฟุตนะคะ แล้วเราก็ติดลงไปนะคะเด็กๆสามารถทำตามตัวอย่างได้เลยนะคะลูกๆ เรียบร้อยแล้ว สำหรับวันนี้ teacher แจ็คจะให้วาดรูปนะคะ ต่อเติมนะคะสิ่งต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะวาดภาพต่อเติมวงกลมนะคะ circle นะคะ เด็กลองคิดซิว่าเด็กๆจะวาดรูปอะไรดีคะ teacher แจ็คนะคะจะวาดพระอาทิตย์นะคะ S sun พระอาทิตย์นั่นเองนะคะเรามาขีดเลยค่ะ ตามแบบเลยนะคะ teacher จะขีดรอบวงกลมเลยนะคะ เป็นพระอาทิตย์หรือยังคะเป็นแล้วต่อไปนะคะ teacher จะวาดอะไรดีนะ วาด flower ดอกไม้นะคะ โค้งนะคะ เด็กๆวาดโค้ง วาดรูปโค้งครึ่งวงกลมนะคะ ต่อจากวงกลมใหญ่นะคะ วาดเลยค่ะ โค้งให้มาบรรจบกันนะคะ หรือมาต่อกันนะคะ เสร็จแล้วต่อไปนะคะ ขีดตรงลงมานะคะ ด้านล่างนะคะ ขีดลงมาเลยค่ะ แล้วก็ทำวงรีเป็นใบไม้นะคะได้ดอกไม้หรือยังคะ ได้แล้วต่อไปนะคะ the next เอ๊ะ teacher จะวาดอะไรดีนะ วาด rabbit กระต่าย อันดับแรกเลยเราวาดหูก่อนเลยค่ะ ยาวๆนะคะสองข้างนะคะ ขีดขึ้นไปนะคะ แล้วก็โค้งลงมานะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วเราก็มีลูกตาสองลูก มีอะไรอีกคะ จมูก จมูกเป็นสามเหลี่ยมนะคะ จมูกกระต่าย แล้วก็ขีดลงมา โค้งลงมา โค้งซ้าย โค้งขวานะคะ แล้วก็ทำปากนิดนึง กระต่ายมีหนวดนะคะสามหนวดหนึ่งสองสามแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็หนึ่ง สองสามเป็นกระต่ายแล้วนะคะ ต่อไปอะไรคะลูก ส้ม orange นะคะ orange ส้มนะคะ วาดก้านก่อนเลยเล็กๆนะคะ วาดโค้งเป็นรูปวงรีนะคะ เป็นส้มแล้วต่อไปรูปอะไรคะ teacher จะวาด the boy วาดหูก่อนเลยสองข้าง แล้วเราก็วาดผมนะคะ เป็นเส้นหยักๆด้านในนะคะ เด็กๆสามารถวาดตามได้นะคะลูก มีคิ้วสองข้าง มีลูกตาสองลูก มีจมูก มี nose จมูก มี mouth ปาก เป็น the boy ยังลูก เป็นหน้า the boy นะคะ ต่อไป teacher จะวาดพัดลม วาดวงกลมข้างในนะคะ circle วงกลมข้างในแล้วก็ขีดรอบๆวงกลมด้านในนะคะ เด็กๆดูตัวอย่างได้เลยนะคะ แล้วก็ขีดสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ rectangle สี่เหลี่ยมด้านล่างด้วยนะคะลูก แล้วเราก็จะวาดวงกลม circle เป็นจุดๆเล็กๆนะคะ 3 วงกลมนะคะได้พัดลมแล้ว เมื่อเด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถระบายสี color the picture ได้เลยนะคะ teacher แจ็คก็จะระบายพระอาทิตย์นะคะThe sun นะคะ color red นะคะ ระบายสีอย่าให้ออกนอกรูปภาพนะคะ ลูกจะได้สวยงามนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็นำแบบฝึกหัดมาส่งคืน teacher แจ็คด้วยนะคะ เด็กๆก็ค่อยๆระบายไปนะคะลูก ช้าๆ อย่าให้ออกนอกเส้นเสร็จแล้วพระอาทิตย์ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆสามารถถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอส่ง teacher แจ็คด้วยนะคะ ดูซิของใครจะสวยเอ่ย สำหรับวันนี้ teacher แจ็คมีสิ่งที่ให้เด็กๆได้เรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ See you again next time. Goodbye.